เออโอ้ย
นิสัยไม่ดีแน่ๆ
โอ้ย
เอ้ยไหนเป็นใบแล้วด่าชัดด้วย
เออเออ
เฮ้ย
เอ้ย
น้าเพิ่งมาลูก
โอ้ยเอ้ย
ไอ้หนู
โอ้ย
พ่อ พ่อลูก
โอ้ยไอ้
อ๋อใจใหญ่ยิงน้อยอ่ะ
เขินเขินไม่ต้องเขินเลยเขิน
เห็นแวบแรกแล้วชอบไอ้ยิงน้อย
เขิน นี่นี่นี่
ไปเรียกตาคนนั้นมาที
เฮ้ย
เอ้ยพอฟังเรื่อง
แล้ว เอ้ย
เอ้ยว่าเต้นเลยหายขยันพูดซะด้วยโอ้ย
เออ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 
สลับเพลง
อ๋อ อ๋อ โอ้เ
จบแล้วเลย
เออหมายไม่เคยฟังเพลงไง
เพลงอะไร
เพลงซออู้
อีโออีโอ
อ๋อเพลง TikTok TikTok เออเพลง TikTok โอ้ยไม่เอาแล้วปวดหัวฟังไม่รู้เรื่อง
เอ อ
โอ้ย
โอ้
อะไรนะ เกรงใจ เกรงใจจะกลับไปเงินไม่เหลือเมียตีนะ กลัวว่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ โอ้เออเอา โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้
อะไรนะ
เออ
ไม่รู้ใครรับคนนั้นรับผิดชอบ กูเอามาแล้วร้อยยี่สิบนี่
เออ
กูกินแค่นี้พอเดี๋ยวตาคนนี้สั่งแล้วจำกูได้
เออ
ครับ
เออ เออ
แกก็คุยกันรู้เรื่อง นัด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 เออรับไปก่อนขอบคุณครับ
เออ
เออนั่นแหละ
เออ
คนอย่างแกต้องเจอคนอย่างนี้เลย คุยยันแจ้ง เออขอบคุณนะครับ
เออเออ
ขอบคุณครับ
เออ
โอ๊ย อะไรวะ มึงมาทำกูทำไมเนี่ย
เอ้ย
หมูทุบ หมูทุบ
โอ้ยอีอีโอ้ย
อ่ะใบใบใบบอกให้นะคนนี้ไปนั่งดูลิเกไปเออ
เออ
ขอบคุณครับ
เออเอออุยอีมา ไอเออไออูไอเออ
มึงพูดยังไงเขาก็ตื้ออยู่งั้น ฟังมันเออเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องคุย คุยกันรู้เรื่อง
โอเอล เอ็นไอ
อ๋อไม่เขาเห็นตำรวจ เขาเห็นตำรวจ ไม่ได้มีภาษีอะไรขนาดนั้นที่จะให้เขาไปนั่งได้หรอก
ไอไอไอเอไอเอ
เออใจเย็นใจเย็นเออ
เอโอเออีโอ
ฮะ
เอ โอ อีโอ
ไปเรียกแต่คนนั้นมาใหม่ดิ
เอาเอา
อ๋อเขาเมาเขาเมา
ฮะ
เขาเมาแต่ว่าเขาอยากดูลิเกเขามีน้ำใจ
ไอ ไอ้ไอ้
ก็ บอกกับตำรวจนะครับเขาไม่ได้มาก่อกวนอะไรเขามาให้รางวัลก็
เออ
ถ้าเป็นไปได้จับได้จับครับท่าน
ไอ โอ
หยอกหยอก
อืม
เออหยอกหยอกหยอกเป็นไงบ้างใบ
อืม
หิวข้าวตอนนี้ยังกินไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คุณหญิงจุลกากับเจ้าคุณปู่แล้วก็ลูกๆเขาเนี่ยกินอยู่เดี๋ยวเขาจะไล่เราอีกเขาไม่ให้เราขึ้นเรือนใหญ่นะรู้เปล่า
อืม อืม ไอ
เออ เอ้ยมีหมูทุบมีหมูทุบเออเอาใบลูกเอ้ยเนี่ยในบ้านเนี่ยใบรักใครมากที่สุดลูก
ยิง เออนี่
เออในบ้านเนี่ยรักใครมากที่สุดเรามาคุยกัน
เออเออเออ อู
ฮะ
อู
ปู
อู
ปู
อู
อู่ทำไมล่ะจะเอาปู่ไปซ่อมไง
ไอ
ปู
อู
เออนั่นแน่ปู
อา อา อ
รัก เอูอ
อ
โอ้ยสาธุ
ู
มันรักของมันนะเนาะเธอทูลไว้เหนือหัวเลยเจ้าคุณปู่เขาใจดี
ไอไอ ไอ
อ่าแล้วลองจากปู่เนี่ยรักใครลูกชายเล็กเนี่ยรักไหม
เอ
เล็ก
เออา
เล็กลูกไม่ใช่เย็กลูก เล็ก
เอ
เออนั่นแหละเล็ก
เอ เอเอ
เฮ้ยรักเล็ก
เอไอ
โอ้เล็กใจดี
ไออา
<laughs> ดีดีเป็นพี่เป็นน้องกันรักกันเข้าไว้
เอ ไอ ไอไอ
อ่าแล้วถ้าพูดถึงคุณหญิงย่าจุลกาล่ะรักไหม
อา
ย่า
อืมอา
ทำไมล่ะลูก
อืม อา
ไม่รักเหรอ
อืม
อ้าวทำไมไม่ชอบย่าล่ะ
โฮ
เอ
อา
อย่า
เอ
เวลาใบจะกินข้าว
อืม
ทำไมอ่ะ
เอบีเอบีบีด้วยเออเอบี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 ไอ
เออ
เออโอ้ย
นิสัยไม่ดีแน่ๆ
โอ้ย
เอ้ย หายเป็นใบแล้วด่าชัดด้วย
บอกว่า
รู้แล้วว่ามันไม่ดีอะแต่ว่าอย่าไปด่าอย่างนี้เดี๋ยวปู่ได้ยินเขาจะเสียใจยังไงเขา
อุ้ย
เออเขาเมียปู่แล้วชายใหญ่อะรักไหมชายใหญ่
ไอ้
ชายใหญ่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงเออคุยกับหลานมั้ง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
น้าเพิ่งมาลูก
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ ไอ้หนูพ่อ
เอ้ ย
พ่อลูก
โอ้ไอ้ไอ้
อ๋อชายใหญ่
เออ
หายคิดว่าแบ่งเงินไม่ลงตัวจะลอกกูจะแล้ว เก็บไปเลย
ไอ้ไอ้
อ๋อชายใหญ่
เอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ๊ะ
แอ๊ก
เอ็นไอ
แอ๊กมากมาย
วันนี้
เฮ้ยกวนจริงๆอย่าไปยุ่ง
เออ เออ เออ
รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางถ้ารู้ว่าเขาไม่ชอบเราอย่าไปยุ่งอ่ะคนสุดท้ายแล้วในบ้านหลังนี้หญิงน้อย
อืม
โอ้ย
หญิงน้อยอ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย
โอ้ยโอ้ย
ยิ่งโตยิ่งน่ารัก
อ๋อเขินเออเขินไม่ต้องเขินเลยเขินเขินอย่างนี้เขินอ่า
เห็นแวบแรกแล้วชอบไอ้หญิงน้อย
อย่างนี้อย่างนี้เขินว่า
ไอ้อ๋อ
ไปเรียกตาคนนั้นมาที
เฮ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ถ้าทำอีกทีพ่อจะเรียกเจ้าหน้าที่มาหานะลูก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยรู้แล้วว่าสวยเนี่ยงอน
ไอ้ไอ้โอ้ย
ไอ้รักหญิงน้อย
ไอ้ไอ้
เราน่ะคิดได้แต่เราทำไม่ได้นะลูกนะ
ไอ้ โอ้ย
มันต่างกันคือเขาเป็นลูกหลานของเจ้าคุณปู่เราน่ะเป็นแค่ทาสจะไปรักกันไม่ได้เอาอย่างนี้กันนี่ในระหว่างรอที่กินข้าวกินปลาวันนี้อยากทำอะไรเดี๋ยวพ่อตามใจเลย
เออ
เออเดี๋ยวเล่นด้วย
เออเออเออ
อี
เออเออ
ที่นี่แหละ
เอ็น อา
ฮะ
อา เอ็น
ฮะ
อาเอ็น
อยากอยากเต้น
เอ็นเอ็นเอ็น
อยากเต้น
L O A
อยากเต้นแล้วก็ร้องเพลง
I I
อ่าไอ้หนูเต้นเลยร้องเลยเดี๋ยวพ่อเป็นแดนเซอร์ไอ้จ้าเป็นแดนเซอร์ให้หลานหน่อย
R R O N
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเต้นเลยเต้นเดี๋ยวหนูเป็นนักร้อง
R
ฮะ
N R N
อะไรจะให้พ่อไปเป็นเกื้อนทำไมลูก
เฮ้ย
I
อ๋อห่างเครื่อง บ้าที่บ้านพ่อเขาเรียกชาโด
เอ N
อ่า
อ่า
R
เออพอ
O N
เออน้าเต้นได้ลูกแต่น้าต้องรู้ก่อนว่าหนูจะร้องเพลงอะไร
R R R
เอาฟังฟังฟังอ่ะ
อ๋อ อัง
เออ
R N I O N O N
เอ้ยพอฟังรู้เรื่อง
L N
เอ้ยว่าเต้นเลยหายขยันพูดซะด้วย โอ้ย
เออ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 
ว้าว จบไปแล้วเพลงนี้ สำหรับเพลง
R R O L O L
จบแล้ว
จบแล้วเลย
เออ หมายไม่เคยฟังเพลงไง
เพลงอะไร
เพลงซออู้
มันร้องยังไงเต้าหู้
มึงไม่ได้เหรออู้
เอ้ย
เพลงไง
ไอไอ
ฮะ
อือเอ็นไอไอ
เฮ้ย กระต่ายอ้อนจันทร์
ไอ้ใจอ้อนตัน
เองอ่าง
กระต่ายอ้อนจันร้องนี่ ใบ
โอ้
ทีหลังอย่าเอามาร้องอีกนะลูก
อะไรอ่ะ
พอแปลไม่ออกลูก
อ๋อเองอ่างอ่ะเองอ่าง
อ๋อเพลงเพลงในอ่างอะไรนะ
เพลงฝรั่ง
อืมเอ็นเอ็นไออีอก
อ๋อ
ไออีอกนะ
เอ้ยไปเต้นอยู่ในอก
โอ้ยอีอกอีอกอ่ะ
อ๋อเพลง TikTok TikTok
เอ อ
เออเพลง TikTok โอ้ยไม่เอาแล้วปวดหัวฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
โอ้ย
โอ้
ไม่
อ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ชอบเลยเนี่ย